พอมันเป็นเราต้องออกตัวก่อนนะว่าเออพอถ้าเราประกาศตัวเป็น kissaten เนี่ย
ค่ะ
ญี่ปุ่นเขาจะถือว่าเป็นเหมือนการพิธีชงชาญี่ปุ่นเลย
อ่า
มันจะมีขั้นตอนแบบห้ามทำและควรทำและไม่ควรทำความลับอย่างหนึ่งที่ยายสอนก็คือหม้อ moka pot แต่ละรุ่นครับไม่เหมือนกัน ดังนั้นใช้น้ำไม่เหมือนกันครับ สามารถใช้น้ำได้ทุกระดับเลยครับ ทั้งร้อนและเย็นก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Coffee Journey กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิงก็มาคนเดียวอีกแล้ว เพราะว่าช่วงนี้นะคะเบนเขาแบบมีภารกิจกุ๊กกิ๊กนะคะ เหมือนจะมีความรักค่ะทุกคนก็เลยแอบอู้งาน วันนี้นะคะ พิงก็นัดกับครูหนึ่งที่เนาะครูหนึ่งพาพิงมาร้านนี่ ซึ่งเห็นในร้านนะคะเขาดูแบบตกแต่งสไตล์วินเทจวินเทจมีความญี่ปุ่นด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในร้านกับครูหนึ่งแล้วค่ะครูหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ทำอะไรอัยู่คะเนี่ยดมกาแฟใช่ไหม
บ ดมกาแฟอยู่ฮะ
อ่าฮะ
ก็เป็นกาแฟของพี่เขาเองนะครับ
อื
ก็เลยว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าวันนี้จะเป็นเมนูพิเศษอะไรยังไงนะครับสำหรับความพิเศษของคาเฟ่นี้ในร้าน
ม ค่ะ
Mix Cafe ครับผม
อืมร้านคือแบบเล็กแต่ว่าตกแต่งน่ารักมากเลยเนาะดูมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆ
ใช่เดี๋ยวจะได้มารู้กันว่าพี่เจ้าของร้านเป็นใครอะไรยังไง
ใช่ ค่ะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมตามมาดูเลย
ค่ะค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ในร้าน Mix Cafe แล้วค่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เจ้าของร้านนิดนึงนะคะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นธรรมรัตน์หลำพรมครับเป็นเจ้าของร้านครับ
อืม
อ่า
ค่ะ หนูอยากรู้มากเลยแอบเห็นว่ามีเจแปนอยากรู้ความเป็นมาของร้านนี้มากเลยค่ะว่าแบบมีความเป็นมายังไงมีความเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นหรือเปล่า
อ่า โอ้โหไม่อยากจะบอกว่า
เกี่ยวมาก
เกี่ยวมาก
<laughs> เกี่ยวลึกซึ้ง
<laughs> มันคือลึกซึ้งลึกซึ้ง
เออเกี่ยวลึกซึ้งเลยเหรอคะ
คือคือคือร้านเนี่ยตอนแรกคือเราอยากพี่อยากทำกาแฟคืออยากทำธุรกิจให้กับลูกครับ
ค่ะ
เผอิญภรรยาเป็นญี่ปุ่นอ่าเป็นไงหน้าตาดี
อื ม อ่า
<laughs> ก็พี่ก็ไปเจอว่ายายทวดเนี่ยยายทวดที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยแกชงกาแฟอยู่ที่บ้านโดยใช้หม้อเรียกว่าหม้อ moka pot หม้อแบบนี้หม้อหน้าตาแบบนี้นะ
อืมอืม
แต่ตอนแรกเราก็ไม่รู้แหละคืออะไรแต่เรากินแล้วปรากฏว่าเราชอบเพราะว่ากาแฟแกมันไม่ขมในความรู้สึกเราอะเนาะ
อืม
เราเลยไปขอยาย
ค่ะ
ปรากฏว่าสิ่งที่ยายสอนก็คือเทคนิคการชงหม้อซึ่งเป็นสูตรของแกเองแหละ
อืม
แต่มากกว่านั้นก็คือวิธีการชงที่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆที่เรียกว่า kissaten ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาถือว่าเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เป็น tradition อะวัฒนธรรมการชงเขาซึ่งเขาอนุรักษ์ไว้ร้อยกว่าปี
โอ้ร้อยกว่าปี
ยายอยากเปิดใช่ใช่ยายอยากเปิดแล้วเราก็มองว่ามันจะเป็นธุรกิจเราก็เลยมาเปิดที่นี่โดยใช้
อื ม
มอโต moka pot สูตรยายแล้วก็เป็น kissaten แท้พอมันเป็นเราต้องออกตัวก่อนนะว่าเออพอถ้าเราประกาศตัวเป็น
ค่ะ
kissaten เนี่ย
ค่ะ
ญี่ปุ่นเขาจะถือว่าเป็นเหมือนการพิธีชงชาญี่ปุ่นเลย
อ่า
มันจะมีขั้นตอนแบบห้ามทำและควรทำและไม่ควรทำดังนั้นในร้านเนี่ยมันจะถูกจัดวางมาหรือว่าทุกเมนูทุกอย่างเป็นแบบแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ใช่ห้ามผิดไม่งั้นก็จะโดนยายด่า
รวมทั้งมอนี้ด้วยเหรอคะ
<laughs> ใช่หม้อหม้อนี้จริงๆเป็นหม้ออิตาลีครับอาจารย์หนึ่งน่าจะรู้ดีว่าอาจารย์หนึ่งจะทราบเลยว่าเป็นหม้อดั้งเดิมอิตาลีก็ชงกันมา
อ่าอ่า
สัก
นานแล้วใช่ครับจริงๆ
เนาะ
อืม
หนึ่ง
moka pot มาตั้งแต่ก่อน espresso machine
ใช่
อ๋อ
ใช่โดยปกติหม้อ moka pot อ่ะก็เราจะรู้ว่าจะขม
ใช่
แต่ว่าคือคืออันนั้นเป็นต้องบอกก่อนว่านั่นคือรสชาติที่ถูกต้องของเขาคืออย่างที่อาจารย์หนึ่งบอกครับว่ามันเป็น
อืม
espresso machine
ค่ะ
ดังนั้นมันก็จะให้ความเข้มข้นอ่ะใกล้กับเครื่อง
อ่า อ่ามันใกล้เคียงกับเครื่องใช่ครับ
ดังนั้นมันด้วยด้วยที่มันไม่ได้เทคโนโลยีสูงอ่ะมันก็จะขมมันมาแน่นอนขมและหนักๆใช่ใช่ใช่ครับ
คือหลักการมันเป็นการใช้แรงดันถูกไหมครับก็คือเหมือนที่เรารู้ว่า espresso machine ในการใช้แรงดันเนี่ยแล้วซึ่งกาแฟมันก็จะอยู่ตรงนี้ดีนะเนี่ยนึกว่าผมกลัวว่าร้อน
นะ เปิดได้นะ <laughs> เดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอาเล็กๆให้
กลัวร้อน
<laughs> แม่มีพี่แตะเปิดให้อาจารย์หนึ่งก่อนโอเคให้อาจารย์หนึ่ง
ร้อนนี่ฮะอ่าวิธีการทำงานเขาก็คือเราจะต้มน้ำด้านล่างตรงนี้ให้ร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
พอน้ำด้านล่างตรงนี้ร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นไอน้ำอยู่ด้านล่างและไอน้ำเนี่ยก็จะดันน้ำที่อยู่ด้านล่างเนี่ยผ่านในตัวช่องข้างล่างนี้
อืม ค่ะ
อ่าตัวตัวหลอดตรงนี้ตรงนี้จะเป็นผงกาแฟนะ
อ่าฮะ
อ่า
ครับแล้วผงกาแฟเนี่ยก็จะถูกแรงดันน้ำเนี่ยดันน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ
อ
พอผ่านเข้ามาจนถึงข้างบนปุ๊บมันก็จะมีท่อตรงเนี้ยน้ำกาแฟไหลออกมาแค่นี้เองก็จะ
ืม
อ่
มีฟิลเตอร์ด้าน
อืม
า
บนตรงนี้
อ
อ่า
ืม
อ่า
ฉะนั้นหลักการมันคือการชงด้วยแรงดันเหมือนเครื่อง espresso machine แต่แรงดันอาจจะไม่เยอะเท่าแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับจะเป็นเนี่ย
นี่ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆใช่
มอ moka pot ของเรา จริงๆอ่ะญี่ปุ่นก็ใช้ใช้ใช้หม้ออิตาลีเหมือนกันครับ
เป็นญี่ปุ่น traditional อ่าฮะ
ใช้ใช้หม้ออิตาลีแต่ว่า
เอาเพราะเขารับรับ culture กันมา
ใช่ใช่รับรับมารับมาเลยครับเราในยุคแรกๆอ่ะถ้าญี่ปุ่นเราไปเจออ่ะเราจะเห็นว่าอ่าในร้าน kissaten ญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นแท้ๆเนาะ
เออสงสัยเขาว่า
ก็
kissaten พี่ขอความขอความรู้หน่อย
ใช่ใช่ใช่ ถ้า
kissaten นี่คือ
ถ้าถ้า kissaten เนี่ยนะครับอ่าถ้าเอากันไล่กันมาเลยแบบสั้นๆหน่อยเนาะร้านกาแฟร้านแรกเปิดที่ตุรกีอ่าร้านแรกเลย
อ่าถูกต้อง
ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น House Coffee เปิดที่ตุรกีเนาะสไตล์ร้านก็จะเป็นบ้านๆ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ญี่ปุ่นในในร้านที่อ่าในยุคหนึ่ง kissaten มันเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเปิดครั้งแรกเนี่ยเปิดจากผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของเลขานุการของกระทรวงการต่างประเทศ
อืม
เขาไปเรียนที่อเมริกาครับก็มาเปิดร้านแรกที่ญี่ปุ่นอยู่ที่อุเอโนะเนาะเปิดปุ๊บมันปรากฏว่า
อืม
มันไม่ประสบความสำเร็จห้าปีเขาปิดตัวครับ
อืม
ทีนี้คำว่า kissaten อ่ะมันคืออะไรดังนั้น kissaten มันเลยย้อนกลับมาว่ามันก็เลยกลายเป็นสไตล์แบบ House Coffee
อืมอืม
การใช้อุปกรณ์ง่ายๆครับที่ที่ที่มาที่ไปเขาเนาะ
อ่าฮะ เป็นเอ่อ
แล้วชื่อจริงๆเขามันนิยามยากบางคนก็บอกว่ามันคือ kissaten ก็ความหมายตรงคือร้านกาแฟร้านชา
อ่าฮะ
ธรรมดาแต่ว่ามากกว่านั้นคือด้วยความพอเป็น House Blend เป็นเป็น House Coffee แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือแต่ละบ้านอ่ะเขาก็จะมีเทคนิค character ของเขาในการทำแล้วก็มันก็เริ่มถูกบัญญัติว่ามันควรจะเป็นหนึ่ง
ก็จะมี character ของตัวเอง
สอง สาม สี่ตามขั้นตอนนี้
อืม
ต้องมีเมนูเท่านี้เขาจะไม่มีลาเต้ไม่มีคาปูนะครับแล้วก็กาแฟเย็นเขาก็จะเสิร์ฟอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนไม่เหมือนฝั่งยุโรปเลย
ค่ะ
ดังนั้นคือมันจะสวนทางกับสิ่งที่ที่ที่เราจะคุ้นเคยพอสมควรครับ
อื ม
แต่ก็ผมว่า kissaten ก็คือกาแฟที่มันเป็นธรรมชาติ
อืม
หนูขอถามแล้วนะคะหนูแบบแอบสงสัยหลายอย่างมากเลยเพราะว่าแต่ละอย่างที่อยู่ในร้านนี่นะคะ
ค่ะ
มันไม่คุ้นตาหนูเลยใช่ใช่มันดูแบบ
มันดูเรโทรใช่ไหมอ่ามันไม่คุ้นจากร้านกาแฟที่
หนู
ใช่
เคยไปใช่ไหม
หนูจะบอกว่ามันแปลกใช่ไหม
ถูกต้อง ไม่ใช่หนูขอถามหน่อยอันนี้ใช่ที่แบบดีเจสแคนไหมคะ
ดีเจ station ใช่ไหม
อะไรนะคะคุณ
อันนี้คือ
โอ้ย
ดี เจ Station
อันอันอัน plate ความร้อนค่ะไว้
อืม
คือตอนที่พี่เรียนชงกับยายอ่ะยายใช้ plate อาหาร
ค่ะ
อือหือ
ในการสอน
อ๋อ
พี่ก็เลยอ้าวเรากลัวมันไม่ safe อ่ะก็ทำเหมือนเดิมเป็นเพจทำอาหารบ้านเราเนี่ยค่ะก็อมความร้อนนิดนึงได้
อืม
อ่า
หน้าตาแอบคล้ายแบบกระทะไว้ทำเครปด้วยนะ ใช่ไหมใช่ไหม
มันคือเตาไฟฟ้า
<laughs> มัน
อ๋อฮะ
อ่ามันคือเตาไฟฟ้า
อ่า
เออ
มีคำถามเต็มเลยหนูอยากรู้อีกไอ้นี่คืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวบดค่ะ
หนูรู้สึกว่ามันเหมือนกล่องเสียงในหนัง
อ่า เหมือนเหมือนใช่ไหม
ใช่อะไรแบบพวกแบบที่มันเป็น
อ่ะไขลานสิไขลาน
เออเหมือนไขลานไขลาน
ไขลานอ่ะไขลานอ่ะไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นตัวบดกาแฟครับตัวบดกาแฟ
อ๋อแล้วเขาเขาออกมา
เครื่องบด
เครื่องบดเครื่องบด
ยังไงคะ
เป็น
นะฮะเนี่ย
อ๋
เครื่องบดมือ
บดมือ
อ
คือปกติ
ก็
อุ้ยน่ารัก
จะเคยเห็นที่แบบ
ใส่กาแฟ
อ่ะ
พี่ถือใช่ไหมแล้วก็
ได้
ใช่
หมุนหมุนหมุนใช่ไหมอันนั้นเป็นแบบยุคใหม่แล้ว
น่ารักอ่ะมันดูแบบปุ๊กปิ๊กดูคลาสสิกดีหนูว่า
ใช่
แล้วอันเนี้ยคะหนูรู้สึกว่า
อันนี้ก็เป็นตัวบดกาแฟเหมือนกันครับ
เหมือนกันเครื่องบดเหมือนกันครับก็เครื่องบดมันจะมีหลายแบบ
เป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเหรอไออันเนี้ยหนูว่ามันเหมือนที่ทำน้ำแข็งใสอะทุกคน
อ่านี่ก็ตรงนี้นี่หมุนทางนี้ จินตนาการน้องไปไกลมากนะ
เครื่องบดหมูที่ทำน้ำแข็งใสในกล่องเพลง
เออ ของเลิศ
เลิศปะ
เลิศเลิศ
มันเกี่ยวกับของกินทั้งนั้นเลยนะคะน้อง
ไม่เกี่ยวกับอะไร
ไม่เกี่ยวกับกาแฟเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ค่ะ
ในในในโหลนั่นนะคะคือเป็นกาแฟอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ กาแฟคือที่ร้านนะครับด้วยความที่เราขายก็คือจะไม่มีเม็ดประจำร้าน
อือหือ
พี่จะเปลี่ยนเม็ดไปเรื่อยๆเป็นเม็ดซิงเกิลเปลี่ยนไปเรื่อยนั้น
อืม
เป็นคนหลายใจ
ทุกตัวก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันหลายใจที่ไหนแล้ว
เออไอ้
ก็เมล็ดก็จะมีการคั่วหลายระดับครับแต่ละเมล็ดต่างกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเม็ดของเอลซัลวาดอร์ประเทศเอลซัลวาดอร์นะฮะ
อ่ะดม
ก็จะมีบอกว่าเป็น
เฮ้ยหอมจัง เลยเนี่ยตรงนี้ได้กลิ่นแล้วเนี่ยทุกคน
taste note อะไรยังไง ใช่ครับ
ดม
หอม
ก็คือตอนนี้มีประจำอยู่เปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไหมครับอ่าฮะ
อ่าหอมหอม พี่เปลี่ยนไปเรื่อยครับใช่ครับ
ซึ่งโรงคั่วก็คือไม่
โอ้โรงคั่วก็จะมีจะมีสั่งทั้งจากอ่าโรงคั่วญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็เม็ดนอกคั่วเม็ดนอกส่งมาให้
อืม
ครับ
ก็จะที่เราใช้ประจำก็มีมารุยาม่ามารุยาม่าที่ญี่ปุ่นครับ
อ่า
ก็
มาริโอมาเป็นแชมป์บาริสต้า
หนึ่งในสาม สาม
อืม
ของโลกปี
ครับ
สองพันสิบหก
อ่า
ว้าว
อ่า
ก็จะมีตัวนั้นแล้วก็บ้านเราก็จะใช้โรงคั่วของเฟี้ยว Coffee Room
อ่าฮะ
Roaster Shop ก็
อืม
ชุงเขาก็ช่วยครับสมัยเปิดร้านแรกๆก็เราก็เลยขอบคุณในการใช้อย่างยาวนานแล้วก็มีแบรนด์อาริซันอาริซันของมีนครับก็ช่วยในการที่คั่วเม็ดต่างประเทศส่งมาให้เรา
น่ะ อืม
ดังนั้นจะไม่มีเม็ดประจำร้านเลยเราจะหมุนไปเรื่อยๆเพื่อ
ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย
ให้ลูกค้าแบบ กินสนุกอะครับอ่าแล้วก็ใช้การร้านมันก็เลยมีเมนูไม่เยอะแต่เปลี่ยนเฉพาะเมล็ด
อ่า ค่ะ
ก็จะไม่มีช็อตประจำร้านว่าจะต้องแบบนี้แบบนี้
อื
ไม่เลยครับเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็เลือกให้เหมาะกับลูกค้าที่อยากทานแบบไหน
ม
ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเม็ดนอก
ค่ะ
ใช่ครับ
มาจาก
แต่เม็ดไทย
แต่
ญี่ปุ่น
ก็มี
ไม่ไทยมีไม่ไทยมี
ใช่ไหม
อ่าเม็ดไทยก็มีอ่า
ไม่ไทยเราก็มีครับ
ส่วนมากมาจากญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็ใช่ครับเพราะว่าเราอยากโชว์
ญี่ปุ่น
เป็นอะไรกับญี่ปุ่นคะ
ความเป็น
เปล่าค่ะก็เหมือนแบบจะบอกว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะมาที่เนี่ยก็เหมือนได้ไป
ค่ะ
ได้บรรยากาศญี่ปุ่นใช่แล
กินกาแฟที่ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
้ว
เออ
อืม
หนูแอบเห็นว่าแบบ มีแก้วแบบหลายรูปแบบมากแสดงว่าเวลาที่เสิร์ฟนี้เขาจะเสิร์ฟแตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะหรือยังไง
ครับ คือถ้ากาแฟเย็นญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่บอกคือเวลาเขา drop drop กาแฟเย็นเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูคือว่าเขาคนญี่ปุ่นอ่ะเวลาเขาเสิร์ฟกาแฟ สมมุติว่าเราสั่งกาแฟเย็นนะ <laughs> เราสั่งกาแฟเย็นปุ๊บเนี่ยเขาจะต้มกาแฟสมมติว่าเรา
มือบอลมือบอล
<laughs> เราต้มใช่ไหมฮะต้มเสร็จปั๊บเนี่ย
อ่า
อ่าเขาก็จะไม่เสิร์ฟทันทีเพราะกาแฟมันยังร้อนอยู่เขาก็จะเอาน้ำแข็งลงอย่างนี้ครับ
ร้อนใช่
แล้วเอากาแฟอ่ะสมมุตินะอ่าเทลงไปตัวนี้นะครับ
เทลงในตัวครับ
แล้วก็อ่าแล้วก็คนครับ คนนี่คือก็คนครับ จนกว่าจะเย็น เพื่อให้กาแฟมันเย็นเท่ากับอุณหภูมิน้ำแข็ง
อืม
คนญี่ปุ่นจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาพูดกันก็คือ กาแฟเย็นต้องเย็นจากตัวกาแฟไม่ใช่น้ำแข็ง น้ำแข็งแค่ประคองความเย็นครับ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นพอทำได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟในแก้วที่แบบใส่น้ำแข็งให้น้อยที่สุด
อ่าฮะ
อือหือ
อืม
เพื่อให้ได้กาแฟเยอะที่สุดดังนั้นมันก็จะดูน้อยๆใช่แต่กาแฟมันเยอะมาก
อ่า ไม่มีกวนอ่าไม่ได้ไปกวนรถทีนี้เดี๋ยวจะขอพี่ต้นหน่อยครับว่ารบกวนลองทำตัวกาแฟแบบ
แล้วแต่คน ครับ
kissaten ดั้งเดิมให้หน่อยเราอยากไปรู้ว่าจริงๆแล้วถ้า
อ่าได้ได้
kissaten ดั้งเดิมเลยจริง kissaten ก็คือกาแฟเย็นใช่ไหมพี่
ได้ครับ ที่ kissaten จริงคือทั้งร้อนทั้งเย็น
หรือว่าร้อนหรือเย็นก็ได้อ่า
คือ kissaten ก็จะเป็นคำเรียกถึงร้านทั้งหมดเลยครับ
อ่าดังนั้นเดี๋ยวลองเป็นตัวเมนูร้อนให้หน่อยฮะ
ครับ ได้ครับ
แล้วก็เป็นตัวกาแฟจากญี่ปุ่นเลยก็ได้เราจะได้ชิม
ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเมนูร้อนก่อนนะครับ ซึ่งใช้หม้อ moka pot ทำนะครับ เม็ดวันนี้ที่เราเลือกนะครับอ่าก็จะเป็นเม็ดของอ่าเป็นเม็ดของมารุยาม่าครับมารุยาม่าก็จะเป็นอ่า
ขออนุญาตเปิดนะครับ
เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งตัวนี้จะมีใบ certificate ว่ามารุยาม่านี่ในระดับโลกเขาถือว่าเป็นโบรกเกอร์ติดอันดับหนึ่งในสามของโลกไปแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มใช้ทุกครั้งก็คือบดมือนะครับ
อ่าเดี๋ยวน้องบอกน้องอยากบดฮะ
ได้ครับ
ขอลองได้ไหมคะอยากลองอ่ะ
เดี๋ยวพี่ลอง
อ่ามาเลยฮะเชิญ
เริ่มการบดให้ก่อนไหมอ่าสักสักทีหนึ่ง
เชิญเชิญไขลานกล่องดนตรี
อ่าไขให้หนึ่งทีนะอ่าคราวนี้ให้น้องทำค่ะ
อ่า อ่า อ่าอยากรู้ลองอ่า
ทุกคนมันไม่ได้ง่ายเห็นพี่เขาพูด
โอเคไหมโอเคไหมอ่าเดี๋ยวให้พี่ทำนะครับ
ยอมยัง
โอ๊ยทำไมมันแข็งจังเลย
<laughs> ยอมให้พี่ต้นทำเถอะ
หนูคิดว่ามันจะอืดอืดอืด
ดูกล้ามแขนพี่เขาสิ
โอ๊
ดูมัน
ย
เออ
คราวนี้เราก็จะใช้หม้อ moka pot นะครับ ตัวนี้ผมจะปกติ moka pot ถ้าโอเคเนี่ยเล่นประมาณสาม cup ดีกว่านะครับ ขนาดใหญ่จะดีกว่านะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเนี้ยด้วยปริมาณผงกาแฟที่มันสูงครับ ราคามันสูง <laughs> เราก็
เอา
เราก็เอาเล็กเอาเล็กเอาเล็กหม้อ
ใช่กาแฟมันแพง
moka pot เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะบอกเทคนิคเพิ่มไปด้วยเดียวกันนะว่าว่าบางคนก็จะรู้สึกว่าใช้น้ำร้อน แต่ว่าจริงๆอ่ะ moka pot นะครับ ความลับอย่างหนึ่งที่ยายสอนก็คือหม้อ moka pot แต่ละรุ่นครับไม่เหมือนกัน ดังนั้นใช้น้ำไม่เหมือนกันครับ สามารถใช้น้ำได้ทุกระดับเลยครับ ทั้งร้อนและเย็นก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับหม้อแต่ละรุ่นเนาะตัวนี้ของพี่ใช้น้ำอุณหภูมิธรรมดาเลยครับ ทีเนี้ยเราก็จะวางหม้อลงไปแค่นี้เอง
เมื่อกี้ระดับน้ำเติมแค่ไหนครับ
ระดับน้ำเวลาเราใส่นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราให้ดูวาล์วครับ
อ่า
วาล์วตัวนี้ครับ
ต่ำกว่าวาล์ว
ใช่ให้ต่ำกว่าวาล์วนะครับ คือ basic ของ moka pot คือให้น้ำต่ำกว่าวาล์วอยู่แล้วเพราะว่าพี่เคยลองจากตัวนี้แล้วปรากฏว่าเจ้าวาล์วเนี่ยมีประโยชน์คือว่าถ้าเราใส่น้ำเกินอ่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นตัวควบคุมแรงดันครับ จะฉีดออกมาป้องกันระเบิด
อืม
แล้วก็ควบคุมแรงดันที่จะทำให้กาแฟสกัดออกมาได้ดี ดังนั้นใส่ให้ข้างใต้ครับ อย่างหนึ่งที่ที่ต้องแนะนำทุกคนคือพยายามซื้อหม้อที่เป็นของอิตาลีไว้ก่อน เพราะว่า
อืม
มาตรฐานเนาะแล้วก็
มาตรฐานดีใช่ครับ
ของเบลติที่พี่ใช้ประจำก็คือแบรนด์เบลตินะฮะ จะเป็นรูปคนชูนิ้ว นิ้วชี้นะฮะ นิ้วอื่นไม่ใช่นะ <laughs> อันนั้นอันนั้นไม่ใช่เหรอเหรอ
ทหารนะลูกทหารลูกทหารอ่ะ
อันนิ้วอื่นไม่เอาไม่เอา ก็เดี๋ยวเรามาดูครับขั้นตอนเราก็จะรอเขานิดนึงครับ นาทีหรือสองนาทีครับ ก็จะมามาแล้วครับ
เนี่ยมาแล้วนั่นไง
ขึ้นแล้วครับ
นี่ปรับเตาไว้ร้อนมากไหมครับ
เปาตัวนี้นะครับพี่ปรับเป็นระดับจริงๆอ่ะค่อนข้างแรงนะครับ
เออแรง
เพราะว่าคนเห็นเราเริ่มจากเบอร์หนึ่งจริง แต่ว่าเตาเนี่ยความร้อนสูง
อ่าฮะ
สังเกตแป๊บเดียวขึ้นละนะฮะพอมันขึ้นจนสุดเห็นไหมมันจะเป็นฟองฟอดๆอะค่ะก็คือโอเค เราก็เทเลย
อืม
ทีนี้ก็
อุ้ย แก้วน่ารักอ่ะแก้วสวย
คือแก้วก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นครับ แก้วแต่ละใบของ kissaten อ่ะเขาจะใช้แก้วดั้งเดิมญี่ปุ่นแท้ มีคนพูดถึงขั้นว่าแก้วตกแตกเนี่ยแพงกว่ากาแฟอีกแพงกว่าตัวบดเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเก็บมาตั้งแต่รุ่นเก่าเขาเก็บ
อ่าใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ไว้ดังนั้นนี่ก็คือแบบญี่ปุ่นพี่ก็ไปตามเก็บแต่ละรุ่นเก็บ
ยังไงมั้งคะ
ดีมากค่ะ
ไม่แบ่งเลย
หนูขอโทษค่ะ เฮ้ยลืมอ่ะ หมดแล้วอ่ะ
อะไรคือการที่น้องกินไม่แบ่งอะนี่กาแฟแค่ยี่สิบโลทั่วโลกนะ
หมดแล้วอ่ะ รู้สึกผิดเลยอ่ะขอโทษค่ะคุณหนึ่ง
อ่ะไหนๆก็กินคนเดียวบอกรสชาติครับอ่ะบอกรสชาติให้คนชม
ปะ
หนูว่าอร่อยอ่ะแต่มันมีความเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหม
ด้วย
ใช่เริ่มเข้ามาแล้วจริงครับ
เปรี้ยวนิดนึง
ใช
ดีเปรี้ยวนิดนึงครั่บ
ใช่
หวานมากไหม
ไม่มาก
ขม
อืม
ถ้าถ้าเป็นผมไม่มากนะ
ไหม
อืม
ถ้าถ้าระดับที่คุณหนึ่งเคยสอนเนาะจะมีเปรี้ยวขมเค็มหวานถูกไหมแหม
อ่านั่นแหละสลับไปสลับมานะ <laughs> แล้วแต่
หนูรู้สึกว่าเขาเปรี้ยวนำค่ะทุกคน
อ่าเปรี้ยว
เก่ง
ใช่ไหม
น้
มากใช่ค่ะ
มีมีหวานปลายๆนิดนึง
เก่งมาก
ถูกไหมอ่า
ำเค็มมาขม
ขม เค็มไม่มีอะหนูว่า
อ่า
แต่ว่าขมน้อย
ถ้าเค็มจะเค็มขี้มือพี่ต้น
<laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิหนึ่งอย่าสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่า อ่ะแล้วได้กลิ่นได้ทอนกลิ่นไหนมั่ง
อีกที
จะหมดแก้วแล้วนะฮะยังยังยังไม่ได้กลิ่นออกมาเลย
<laughs> ไม่ถึงเลยไม่ถึง
หนูว่ามาเฟือง
นี่เอาแล้ว
มะเฟืองอ่าโอเคถือว่าได้
แต่แต่มันไม่มีมันปกติเวลาที่ไปกินร้านทั่วไปเนาะมันจะมีกลิ่นที่มันเป็นแบบโกโก้หรืออะไรพวกเนี้ย
อ่า
อ่ะ
แต่หนูรู้สึกว่าแก้วเนี้ย
อันนี้คือเป็นมะเฟืองเพียวๆต้อง
มาใช่ไม่มีโกโก้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เย้ สอบผ่านไหมคะคุณครูคะ
อ่าถือผ่านผ่าน
เองอ่ะมันเป็นถ้าตาม character เป็น green apple เห็นไหมใกล้นะ <laughs> สอนมาดี
อ่าฮะ ค่ะ
green apple ครับแล้วก็มี brown sugar ครับ
อืม
ไว้น่าเชื่อว่าบอกหวานได้ด้วย
sugar คะ
ก็ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึงนี่เรามาดูเย็น
ครับ เย็นได้ครับ
อ่าเมื่อกี้พี่ต้นบอกแล้วว่าร้อนก็คือธรรมดาเสิร์ฟเลยอ่า
ทำไปแล้วทำไปแล้ว
หนูก็กินไปหมดแล้ว
ทีนี้เรามาลองดูเย็นว่า
เย็น
ทำกาแฟเย็นยังไงโดยที่ไม่โดนน้ำแข็งแล้วก็เสิร์ฟเป็นกาแฟเย็นนะ
อ่า
หนูขอถามได้ไหมคะ
ค่ะ
นมนี่คือนมอะไรคะเห็นเป็นอะไร
นมนี่เป็นคือเมนูนี้ครับเรียกว่าอูลาเต้เกโต้
อือหือ
ก็คือเมนูนี้ความพิเศษคือเราจะต้องเทกาแฟให้ลอยอยู่บนนมโดยที่นมอ่ะห้ามใส่อะไรเลยกฎคือห้ามใส่อะไรเลย
นมห้ามใส่อะไรเลย
ดังนั้นเพื่อเพื่อไม่ให้มันหนัก
ก็คือนมสด
นมสด
นมสด
อ่า
ดังนั้น
อ่า
นมสด
การเทกาแฟให้ลอยบนนม
อ่าฮะ
ที่มีน้ำหนักเท่าๆกันอ่ะมันจะยากครับ
อืม
ดังนั้นก็เลยต้องใช้เทคนิคพอสมควร
อืม
อืม
ดังนั้นนมที่ใช้ก็เลยต้องมีนมที่แบบนมสดจริงๆก็เป็นนมฟาร์มออร์แกนิกนะครับเราก็จะเทนมไป เมนูนี้เป็นกาแฟนมนมเย็นนั่นแหละครับเราเรียกว่าอูลาเต้เกตโต้เป็นเมนูที่ร้าน kissaten นะครับจะต้องมีครับแล้วก็ต้องทำได้ด้วยครับ
อืม
เป็นเมนูเหมือนไฟบังคับอะต้องมีนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะนี่เป็นกาแฟที่เราทำไว้แล้วนะครับจากหม้อมอคคาพอต ทำให้มันเย็นจัดไว้เหมือนที่เรา ทำให้ดูในครั้งแรกครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้ช้อนอย่างนี้ครับ
โอ้
เทให้เขาลอยอยู่ข้างบนครับ บางๆอยู่
อุ้ยสวยมากอยากให้ทุกคนได้เห็นเป็นคลื่นเลยค่ะ อินเสิร์ตได้ไหมคะ
ก็จะเทจนกว่าจะหมด แล้วสักแป๊บนึงเขาจะแยกครับแยกเป็นเครื่องบางๆความสนุกก็คือเวลาเรากินนะครับ ทุกครั้งที่เรากินเนี่ยเราถ้าเราอ้าอ้าปากนิดเดียวเราจะเจอแต่กาแฟด้านบน
อืม
ค่ะ
จะทำให้เข้มมากเลยแต่ถ้าอ้าปากกว้างอ่ะก็จะได้นมตามเข้ามาเยอะทำให้มันกลมกล่อม
อืม อืม ค่ะ
แล้วทุกครั้งที่เรากินนะครับเขาจะไม่ผสมรวมกันเลยครับ
อืม
จะแยกเป็นสอง layer อย่างเงี้ยตลอดการกินจนหมดแก้ว
อืม
ดังนั้นคนกินดีไซน์เอาเองว่าอยากกินเข้มจืดจางได้หมดเลยดูตัวเอง
อืม
อืม
สังเกตนะฮะแยกแล้วครับ
ดีฮะ
ก็จะไม่ลงไปครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีครับกินง่าย
เย
อูกาเต้
่
ๆอูลาเต้เกตโต้ครับ
อูลาเต้อ๋อ
เกตโต้
อูลาเต้
ใช่เมนูดั้งเดิมครับของเห็นไหมจะแยกอยู่ครับลองกินแล้วก็ยกวางดูก็จะเห็นว่าแยก
อึกนี้หนูได้นมได้นมด้วยได้กาแฟด้วย
อ่า
อืม
เดี๋ยวลองชิมแต่กาแฟข้างบน
อ่า <laughs>
หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เข้มเลยเบาๆกินง่ายมากๆค่ะทุกคนอร่อย
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นเมนูกาแฟนม
แล้วก็ไม่ได้หวาน
ครับ
มันรู้สึกแบบเหมือนกาแฟกาแฟใส่นมจริงๆอะ โอเคเลยอะกินง่ายค่ะ
อืม
มีความหอมแบบมันนัวนัวบอกไม่ถูกอะ
ทีนี้พี่ผมมีคำถาม
ครับ
จริงๆแล้วพี่ต้องการจะนำเสนออะไรให้กับลูกค้าในร้านนี้ที่เดินเข้ามา
ครับ อ่าในร้านนี้ใช่ไหมครับจริงๆร้านอ่ะมันมีความเป็น kissaten อยู่แล้วครับเรากำลังนำเสนอความเป็น tradition กาแฟญี่ปุ่นเราไม่ได้บอกเราเป็นกาแฟสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ
อืม
เราเข้าไปสู่สิ่งที่ยากที่สุดเลยก็คือตอนที่ทำบอกยายว่า ยายจะให้เราพูดว่าเป็น kissaten เลยเหรอ
อืม
เพราะว่ามันคือประวัติศาสตร์กาแฟ
ค่ะ
มันคือมรดกกาแฟเราไม่ได้ขายกาแฟอยู่ครับเรากำลังขายประวัติศาสตร์กาแฟของญี่ปุ่นและมรดกของญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งตอนนี้ร้านกาแฟญี่ปุ่นอ่ะมัน หายไปเยอะมากแล้วครับ
ก็เริ่มมันถูกปรับไปเป็น
คิ kissaten ใช่ครับค่อนข้างจะหายไปแล้วก็จะอยู่กับร้านที่ผู้ใหญ่ทำอายุเป็นโอ้โหแปดสิบเก้าสิบปีผมขาวเท่านั้นเลยที่ยังคงอยู่แล้วมันเริ่มหายไปเรื่อยๆดังนั้นยายเลยบอกว่าอยากให้เราอนุรักษ์ kissaten ไว้ให้มันอยู่ในโลกใบนี้ด้วยเลยถึงมันจะอยู่ขายผิดที่ก็ตาม
อืม
เราก็เลยอนุรักษ์ความเป็นสองส่วนเลยคือส่วนหนึ่งคือสูตรกาแฟของยายซึ่งยายคิดเองสองคนได้กินกาแฟ kissaten แบบญี่ปุ่นแท้ๆ
อืม
โดยพี่จะไม่บิดเบือนเลยนะครับไม่บิดแม้แต่ส่วนเดียวเลยแม้กระทั่งแก้วหรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเราก็พยายามจะสืบให้มันดีที่สุดครับ แล้วก็พอเราทำมาตลอด สี่ห้า ปีเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราดีใจก็คืออย่างที่อย่างที่บอกคือว่าเริ่มมีสื่อให้ความสนใจเราเยอะสื่อต่างประเทศนะครับก็จะมีอย่างที่บอกมีร้านแชมป์โลกมากินแต่มากกว่านั้นคือมีแชมป์โลกแต่ละแต่ละประเทศมากินมามาอุดหนุนแล้วเขามักจะบอกว่าให้รักษามันไว้เพราะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเขาไม่เคยเห็นอย่างหนึ่งที่เรารู้จากเขาเพราะเขาบอกว่ามันเป็นกาแฟ base ที่ค่อนข้างจะแปลกและมี character เขาก็บอกต่อครับแล้วก็ล่าสุดก็จะมีสื่อไทยก็มีอมรินทร์ล่าสุดก็ที่ดีใจสุดคือ บี บี ซี บี บี ซี News ของอังกฤษมาเพราะว่าเขาเห็นการทำงานของเราว่า
อืม อืม
มันเป็นร้านเล็กๆซึ่งใช้ tradition นะครับ
ค่ะ
วัฒนธรรมต่อสู้กับอะไรบางอย่างความเชื่อบางอย่างเราก็เลยเห็นว่าสิ่งที่เรานำเสนอมันก็คือการนำเสนอกาแฟญี่ปุ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขั้นตอนทุกอย่างไม่มีการบิดเลยครับ
อืม
เป๊ะๆแบบร้อยปีจริงๆครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้กินกาแฟอย่างนั้น
เก่าแก่มากๆร้อยปีเลย
ดังนั้นก็คือพูดง่ายๆคือ
<laughs>
kissaten ก็คือกาแฟโบราณญี่ปุ่นอ่าฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะมาลองก็มาลองได้ร้านอยู่ตรงไหนครับรบกวนฝากร้านหน่อย
ครับกาแฟโบราณญี่ปุ่นจริงๆครับ <laughs> เอาตรงๆเลยใช่ไหมหนึ่ง
อ่าเราต้องเลย
ต้องต้องเลย
<laughs> ร้านร้านอยู่ตรงประตูสวนดอกครับหาง่ายๆคืออยู่ข้างๆร้านณรงค์หีบศพ ร้านกาแฟดี ดีที่สุดที่อยู่ย่านหีบศพ
อ่า
<laughs> เพราะมันมีอยู่ร้านเดียวมันมีอยู่ร้านเดียว
ข้างข้าง อ่า อ่าก่อนถึงประตูสวนดอก
ข้างณรงค์หีบศพ ตอนประตูสวนดอกครับใช่ครับสวนดอกครับมา
ก่อนถึงประตูสวนดอกนะครับ ก็ลอง search ตัวร้านตัวเพจร้านก็ได้
อ่า
Mix Cafe นะครับ
มิกคาเฟ่
K ตัว K นะอ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะไรเงี้ยพี่
เปิดสิบปิดบ่ายสามครับ
โอ้
ครับหรือบางทีก็ไม่
ครับ
ปิดไวมาก
ค่อยเปิดนะฮะให้โทรมาก่อน
เปิดแบบติดติดใช่ไหมคะ
ดู ดูแหม มีมีมองด้วยหางตาอาจารย์หนึ่งมองด้วยหางตาแวบแวบ
ใครที่สนใจอยากจะดูว่าจริงๆกาแฟคราฟต์อีกแบบหนึ่งที่เป็นการชงกาแฟที่อาจจะเคยเห็นแบบ drip กันมาแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเคยเห็นตัว espresso machine มาแล้วเรามาดูขั้นระหว่างกลาง
ครับ
ระหว่างช่วง turn จาก
อ่าใช่
drip ไปเป็นเอสเปรสโซ่ก็คือเป็นตัวนี้นี่เอง ใครอยากจะลองมาชิมฝีมือพี่ต้น กาแฟ pure ๆ ดีๆ รสชาติดีๆ นุ่มๆหวานๆแบบไม่มีขมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบ kissaten ก็
ไม่ผิดหวังแน่นอน
มาผิดหวังลองมาชิมที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็วันนี้นะครับใน อี พี ที่ เก้า ของเราก็ถือว่าเราได้มาเปิดโลกในตัวกาแฟอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับคนที่เป็นเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
ผู้สืบทอด กับตัวตำนานของกาแฟ
ตำนานของกาแฟ
ดูพูดดู
จากญี่ปุ่นมานะ
ญี่ปุ่น
พูดโอ
ครับ ก็เลยว่า
ใช่
้ยขอบคุณครับคุณ
ถือว่า
ค่ะ
ยินดีเป็นเป็นโอกาสดีๆที่ทุกคนนะที่อยู่ในเชียงใหม่เนี่ยจะได้มา
อือหือ
ครับ
ชิมกันนะครับกรุงเทพไม่มีนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ในไทยผมกล้าบอกว่าที่นี่ที่เดียว
โหขอบคุณจันหนึ่งครับเชียร์เชียร์จังแหละ
นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ
ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ไม่ต้องไปไกล
ครับขอบคุณ
ใช่ไหม
ถึงญี่ปุ่นก็ได้กินกาแฟ
ครับ
ใช
ญี่ปุ่นดีๆนะครับ
่ค่ะ
ครับ
อ่า
ยังไงก็ฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะไปใส่วาไรตี้เนาะถ้าใครนะคะสนใจเกี่ยวกับกาแฟอย่าลืมนะคะไปดูย้อนหลังเลยค่ะพวกเราแบบพาไปทำอะไรเกี่ยวกับกาแฟมาหลายอย่างมากๆ
เออ ใช่นะครับตั้งแต่ไปกลิ้งตกดอยนะฮะคั่วกาแฟกันจนหน้าไหม้นะฮะขนคิ้วหายนะครับ
ใช่ <laughs> ใช่
แล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆจะเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า
ใช่ค่ะ
อี พี สุดท้ายนะครับ เราจะพาไปเจอร้านกาแฟแบบไหนกันนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ
ตัว กาแฟเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
อือหือ
นะครับ ดังนั้นการกินกาแฟดีๆเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องกินแล้วแค่อร่อย
ใช่ครับใช่ ใช่
อ่า มันเป็นการสร้างประสบการณ์ ฉะนั้นอย่ากลัวที่จะเดินเข้าร้านกาแฟที่แปลก
อือหือ
อย่าอย่ากลัวที่ต้องชิมอะไรที่มันแปลกนะครับเพราะมันคือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะครับก็
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ฝากกับทุกคนไว้ด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากครับ
ค่ะ
อืม
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะช่องวัยใสวาไรตี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ต้นด้วยนะ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ครับ
ต้นนะคะสวัสดีค่ะ
หนึ่งครับขอบคุณน้องครับขอบคุณครับ